วันนี้ขอพาทุกคนมาชม บ้านเดี่ยว ห้า ชั้นโครงการใหม่ติดถนนลาดปลาเค้า Private Nirvana ไนน์ทีน Residence ทำเลดีใกล้เมืองเดินทางสะดวก ทั้งรามอินทราเกษตรนวมินทร์และพหลโยธิน แถมยังใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูเพียง สี่ นาทีอีกด้วยค่ะ ที่นี่ดีไซน์ที่จอดรถให้มาเป็นแบบ garage สไตล์ยุโรป จอดรถสูงสุดได้ถึง ห้า คัน ไม่ว่าสภาพอากาศแบบไหนก็หายห่วงค่ะ เข้ามาในตัวบ้านก็จะเจอลิฟต์แก้วที่เชื่อมทั้ง ห้า ชั้นเข้าด้วยกัน ตอบโจทย์ครอบครัวไหนที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุที่ต้องใช้รถเข็นมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น สอง ซ้ายมือก็จะพบกับห้องครัว full function ที่เชื่อมกับห้องรับแขก semi outdoor เพดานสูงและ dining area ให้คุณได้สัมผัสธรรมชาติท่ามกลางบรรยากาศที่ผ่อนคลาย พื้นที่ double volume สูงโปร่งเชื่อมทะลุไปถึงชั้น สาม มุมนี้ นับเป็นจุดรวมตัวของทุกคนในครอบครัว เป็นพื้นที่ที่สามารถทอดสายตาดูแลทุกคนได้อย่างทั่วถึงเลยล่ะค่ะ ที่ชั้น สี่ จะพบห้อง Master Bedroom เพดานสูง ที่ให้คุณสามารถสัมผัสความโปร่งโล่งได้ตั้งแต่ตื่นนอน เน้นออกแบบพื้นที่ใช้สอยให้มีฟังก์ชันครบ มีพื้นที่สำหรับ Built-in Walk-in Closet มาพร้อมห้องน้ำขนาดใหญ่ อ่างล้างหน้าแบบ His and Her ห้องน้ำและห้องอาบน้ำแบบแยกโซนเปียกโซนแห้ง อย่างใส่ใจทุกรายละเอียดเลยล่ะค่ะ และอีกไฮไลท์สำคัญของบ้านหลังนี้เลยก็คือ พื้นที่สีเขียวที่ชั้น ห้า ที่ออกแบบมาให้มีห้องอเนกประสงค์พร้อมมุมพักผ่อน ที่สามารถดัดแปลงเป็นพื้นที่ส่วนตัวเพิ่มเติมให้กับสมาชิกในบ้านได้อีกด้วย สนใจเข้าชมโครงการ Private Nirvana ไนน์ทีน Residence โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เก้า แปด แปด ค่ะ